นายกรัฐมนตรีได้สั่งเร่งฟื้นฟูสาธารณูปโภคตั้งเป้า 7 วันชาวหาดใหญ่ได้กลับบ้าน 14 วันจะต้องสะอาดเร่งจ่ายเงินเยียวยาไม่ให้ตกหล่นค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมแผนฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ร่วมกับคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานภาครัฐเอกชนวางแนวทางฟื้นฟูหลังเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่พร้อมเน้นว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ในรอบสัปดาห์เพื่อให้ได้เห็นว่าสถานการณ์จริงจะเร่งแก้ไขแบบใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีระบุว่าขณะนี้เข้าสู่ช่วงฟื้นฟูเต็มรูปแบบโดยเน้นบูรณาการทุกภาคส่วนทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองและภาคเอกชนให้ระดมทรัพยากรฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่กลับสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุดพร้อมย้ำว่าหน้าที่ของรัฐคือดูแลประชาชนให้กลับบ้านได้ให้เร็วที่สุดด้านการเยียวยาครม.ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาทโดยจังหวัดสงขลากำลังเร่งสำรวจผู้มีสิทธิ์ประมาณกว่า 500,000 รายพร้อมทยอยโอนล็อตแรกให้กว่า 120,000 ครัวเรือนภายในสัปดาห์นี้รวมถึงเปิดสิทธิ์ให้ผู้เช่าบ้านนำหลักฐานค่าน้ำค่าไฟมารับเงินเยียวยาได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านจะได้รับเงินซ่อมแซมครัวเรือนละ 49,000 บาทและสามารถกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อเพิ่มเติมตามศักยภาพขณะที่กระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมจัดมหกรรมสินค้าราคาทุนในหลายพื้นที่เพื่อช่วยลดค่าครองชีพ รัฐบาลได้ตั้งเป้า 7 วันกลับบ้าน 14 วันหาดใหญ่ต้องสะอาดโดยอนุญาตให้จังหวัดจัดจ้างผู้รับจ้างขนสิ่งของและเศษซากออกจากตัวเมืองพร้อมระดมรถตักรถขุดและเครื่องจักรหนักจากทุกหน่วยงานเข้าในพื้นที่ทันที ในระยะยาวที่ประชุมก็เห็นชอบแนวทางป้องกันภัยพิบัติระบบเตือนภัยสมัยใหม่และวางระบบป้องกันน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่ด้วยเทคโนโลยีวิศวกรรมเพื่อให้เมืองกลับมาเดินหน้าเศรษฐกิจได้ปลอดภัยและยั่งยืน ระหว่างการลงพื้นที่นะคะนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมโรงพยาบาลหาดใหญ่ไปตรวจแผนจัดการขยะที่หน่วยทหารเข้ามาสนับสนุนพร้อมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ทหารและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก่อนออกจากพื้นที่ก็ได้มีการแจกจ่ายน้ำดื่มถุงยางชีพและให้กำลังใจประชาชนบริเวณรอบวงเวียนน้ำพุพร้อมกับยืนยันค่ะว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งประชาชนแม้สักครัวเรือนเดียวค่ะ